สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่รายการเจ็ดรีว
รีวิว
ิ วนะครับ วันนี้ทุกคนอยู่กับ Seoulkyu Channel เหมือนเดิมนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด
ไลค์
กดแชร์และกด
Subscribe กันด้วยนะคะ
ครับ Seoulkyu Channel แล้วก็
เชลลี่บิว Channel ค่ะ
อ่าวันนี้เราอยู่ด้วยกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เราก็มีของอร่อยจากเจ็ดมาบอกทุกคนอีกนะครับ นั่นก็คือ
อะไรอ่ะ
แตนแตนแตนซอฟเค้กนะครับช็อกโกแลตนั่นเองนะครับ มันคือซอฟเค้กนะครับ ก็อาจจะเป็นแบบเค้กหน้านิ่มอาจจะไม่นิ่มๆอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็จะมีความละมุนตุ้นนะนิดหน่อยนะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับช็อกโกแลตจริงๆมีมีกี่รสนะน้องเชอรี่
มีสามรสค่ะ
อ่ามีรสอะไรบ้างอ่ะ อันนี้ช็อกโกแลต
รสมะพร้าวอ่อนแล้วก็รสชาไทย
รส อืม อ่าถ้าถ้ามีรูป
ดอกมาเลยอ่ะ
<laughs> แสงตกแสงตก <laughs> โอเคโอเค ถ้ามีรูปเดี๋ยวก็จะขึ้นให้แล้วกันนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็อาจจะขออภัยด้วยนะครับ แต่อาจจะมีนะ เดี๋ยวไปหามาแล้วก็ทุกคนใครเคยกินรสไหนอร่อยก็แชร์มาได้นะ
ใช่
โอเค แต่วันนี้เราเลือกรสช็อกโกแลตเพราะเป็นรสโปรดของน้องเชอรี่นะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นจะขอพูดในส่วนของคุณค่าทางโภชนาการต่อหนึ่งถ้วยตรงนี้นะครับ พลังงาน สองร้อยยี่สิบ นะครับ น้ำตาล สิบเก้า กรัมนะ แน่นอนมันเป็นของหวานไม่ต้องตกใจ ไขมัน สิบ กรัม อาจจะเป็นด้วยอาจจะเป็นด้วยส่วนของเนยเนยที่ตีในนี้
ใช่
เพราะว่าเค้กทุกอย่างอาจจะต้องใช้เนยไง โซเดียม หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมนะครับ โอเค ก็อาจจะแบบมีเกลือหน่อย
อืม
โอเคอ่ะเชอรี่แกะเลย จริงๆเนี่ย ถ้าถ้ามีรสชาไทยนะเราก็จะเอามาด้วยนะครับ คือคิวก็เนี่ยก็ชอบอะไรชาๆอยู่แล้วไง
ชาชา
อืม ชาไปตะคิว อะไรอย่างเงี้ย นะ
เออสวย
นี่ไหนไหนอุ้ย
อุ้ยหลุดอ่ะ
มันหลุด ทุกคนนี่นี่มันหลุดตรงนี้ หลุดตรงนี้นี่นี่มันติดมาตรงนี้
อืม
อ่าเดี๋ยว ให้น้องเชอรี่อ่ะลองชิมก่อนละกันอ่ะ รสชาติเป็นยังไงลองไหนลองบอกท่านผู้ชม
อืม
คิดว่าไง
อร่อย
อร่อย
หวานหวาน
หวานหวาน มีความขมช็อกโกแลตปะ
มีนิดหน่อย
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นก็จะขอส่วนของครีมก่อนละกัน อารมณ์เหมือนเหมือนโกผงโกโก้แบบ
ใช่
เหมือนเหมือนกินโกโก้อะมันไม่ใช่โอวัลตินไมโลอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
มันเป็นอารมณ์แบบโกโก้โกโก้อะแล้วก็อันนี้เป็นตัวขนมปัง มันละมุนละมุนนะทุกคน คือในกรณีตรงนี้ ตัวแยมแยมข้างหน้าเนี่ยเอ่อมูสมูสเราเรียกว่ามูสแล้วกันตรงเนี้ย มันมันค่อนข้างละมุนอาเจอรี่กินอีกได้ อ่ามันละมุนมัน แนบไปกับลิ้นนะฮะส่วนตัวขนมปังเนี่ยละมุนมันแต่มันออกแนวขุยๆนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคนะฮะ อร่อยนะครับ อืม ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว ในส่วนของ ซอฟเค้กช็อกโกแลตนะครับ ไหนเอ่ยเราจะมาดูก่อน ถือหน่อยน้องเชอรี่กินเลยกินเลย อืม น้ำหนักของถ้วยนี้ก็คือเจ็ดสิบแปดกรัมนั่นเองนะครับทุกคน เฮ้ยมีวิตามิน บี สอง ด้วยนะ
อืม
หกเปอร์เซ็นต์ เอ้ยถือว่าเลิศว่ะแคลเซียม แปดเปอร์เซ็นต์ และเหล็กอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ปะใช้ได้นะ
ใช่ได้ใช่ได้
ได้นะได้นะ อ่า เป็นของ ezysweet นะครับ ezysweet นะครับตรงนี้ ถ้าใครไปเจอก็กล่องสี่เหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ย อ่าราคายี่สิบเก้าบาท นะครับยี่สิบเก้าบาทนั่นเองนะ ตรงนี้ ไปซื้อได้เลยที่เจ็ดนะครับ Chocolate soft cake นั่นเองนะครับชื่อของเขา ในส่วนมะพร้าวมะพร้าวมะพร้าวตัวมะพร้าวเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนคิวจะเคยเห็น มันจะเป็นสีมิ้นมิ้นมั้งตัวตัวแพ็คสีตรงเนี้ยจะเป็นมิ้นมิ้นใช่ป่ะส่วนชาไทยไม่เคยเห็นแต่น้องเชอรี่บอกว่ามีเหมือนกันนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็จะไปหารูปมาแล้วก็ขึ้นแปะให้ทุกคนดูนะครับทั้งมะพร้าวแล้วก็ ชาไทยด้วยนะครับอ่ะลองลองชิมลองชิมลองชิมอีกลองชิมอีก นะครับ คอเลสเตอรอลสามสิบมิลลิกรัมแหม มันไม่ควรอ่านขนาดนี้อ่านแล้วมันเครียดไงเวลากินของหวานนะทุกคน <laughs> อ่านแล้วมันเครียดไงนี่มีตรงนี้ติดฝาแล้วก็กินก็ จะได้ยี่สิบเก้า เดี๋ยวกินตรงนั้นไปอ่ะประมาณยี่สิบเจ็ดเนี่ยตรงนี้ยี่อีกสองบาท
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยกินอะไรมันต้องกินให้หมดนะเว้ย มันละมุน ตุ้นๆเดี๋ยวเชอรี่ไปเอาน้ำมาให้เรานะครับคือตอนนี้คือแบบ <laughs> กิน มันด้วยความมันช็อกโกแลตอะทุกคนมันเข้มอะ ก่อนหนึ่งทุกคนแบบ เดี๋ยวขอเมาระหว่างรอน้องเว้ยคือเราอะ วันนี้เรียนเรียนออนไลน์นะเว้ยอยู่บ้านอะ แล้ว สัญญาณที่เนี่ยไม่มีเลยอะแล้วคือเราเราเราต้องไปขึ้นรถรถรถ รถรถรถอีรถอีโกงบานเท้าเพื่อนเอิญนี่อย่างนะ รถอีแตนคิวอะขึ้น รถไถนาเออ แล้วแบบโอ้โหขึ้นทูโทรศัพท์นะอ่าทุกคนวันนี้ แขกคนพิเศษนะฮะแพรใหม่
อะไร
Channel อ๋อมีอีกถ้วยหนึ่งนี่ อ๋อเต็มเต็ม
นี่ให้ดูความแบบ
ขอบคุณครับ
ความแบบอลุยชุยแฉะนะคะทุกคน
อะไรวะลุยจุยแฉ
ความแบบอะไรนะ ชุ่มฉ่ำอ่ะเนี่ย
ความเนียน
อืมนั่นแหละ
ความเนียนของเค้กแบบ ละลายในปากอะไรเงี้ย
ใช่
เป็นไงบ้างเชอรี่เคยกินรสอะไรกันบ้างหรือว่าเคยกินแต่ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอร่อยสุดแล้ว
หรอ แล้ว
รู้สึกว่ามันอร่อย
ยังไม่เคยกินอีกสองรสใช่ปะ
อืม
ยังอ๋อ ก็คือของของดีจากเจ็ดในวันนี้ก็ต้องมาจากสองคนนี้นะ เขาแบบนำมาแชร์ไงแล้วเราก็นำมาแชร์กับทุกคนแล้วก็พา ส่งตรงมาแชร์ให้ทุกคนอีกทีนึง <laughs> นั่นเองนะฮะจะบอกว่าคือจริงๆทุกคนวันนี้เป็นวันเดียวกับที่เราถ่ายคลิปบิงซูนะฮะ ก็คือแบบ ตอนนี้ น้ำตาลเริ่มเหมือนจะขึ้นจะขึ้นหน้าแล้วทุกคนเห็นไหมดูตามันมันค่อนข้างที่จะเยิ้มๆ <laughs> เอ๊ะอะไรตาเยิ้ม
เออตายมันเยอะ
ๆเออเยิ้มๆน้ำตาลไงน้ำตาลขึ้นตาแล้วเนี่ยตาฝ้าแล้ว นั่นเองนะคือค่าค่าน้ำตาลมันเยอะมันเยอะมากอะ
มันเยอะมาก
และแพรใหม่ก็เพิ่งกินต้มไก่มาเมื่อกี้แหละ ประเด็นแล้วตบของหวานต่อเลย ดูดิความความสุขโอ้โห
อืมอร่อย มันก็อร่อยนะ
<laughs> ไม่พูดอะไรเลยเหรอกินอย่างเดียวกินโชว์อย่างเดียวนะฮะเชอรี่เดี๋ยวเรากินให้หมดกัน ไป กินกันทุกคน ก็เดี๋ยว ถ้าเจอ ของดีจากเจ็ดที่ไหนอีกเดี๋ยวเอามาบอกทุกคนอีกนะครับ อร่อย
โอ้ยแล้ว
มงกุฎอะมงกุฎอะกลับหัว
อะไรมันไม่ต้องกลับเนาะ
มันตอบ
อ่ะลองลองเหงียนหน้าอย่างนี้ดิอ่ะ
ไม่ตั้งใจจะใส่แบบนี้
ทำไมอ่ะ
เห็นแล้วมันผมมันร่วง
อ๋อเอามงกุฎมาขู่เอามาการันตีว่ามีมงว่างั้น อ่า
อะไร
ปีที่ได้นางนพมาศคือปีไหนนะ
ไป วันที่ฉันสวยแล้วก็ผอม นั่นแหละ
<laughs> มีมงการันตีว่าสวยจริง อุ๊ยทุกคนใกล้จะหมดแล้วอะ ถึงขั้นต้องขูดถ้วยกินแล้วอะอาเจอรี่ชิ้นสุดท้ายไปเลย โอเคนะทุกคน ตอนนี้หมดแล้ว ค่าน้ำตาลวันนี้ก็คือ สูงริบสูงปี๊ด
เยอะ
สูง
บิงซูชาเขียว ช็อกโกแลตครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้จบลงแล้วนะครับสำหรับรายการเจ็ดรีวิวของเรา ก็ถ้าคลิปหน้าคิวมีของดีจากเจ็ดอะไรดีๆที่จะมาบอกทุกคนนะครับหรือว่า เจอรี่มีอะไรก็ส่งมาให้พี่ดูก็ได้นะเดี๋ยวพี่จะหาซื้อมา แนะนำทุกคนนะครับ ก็ในวันนี้ก็ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับซอฟเค้กช็อกโกแลตนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์ กดแชร์
อีก
กด subscribe ด้วยนะคะ
และอย่าลืมกด
กระดิ่งด้วยนะคะ
ของ Seoulkyu Channel และ
เชอรี่บี Channel ค่ะ
อ่าฮะไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย